สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องชุดกรรมการพิมพ์เล็ก เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ เนื้อนวะหน้ากากทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์หน้ากากทองแดง ลองดูอืมแกะโคตรยากอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ ของทางไหนดีทางนี้เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ นี่นะครับ ดูเลขก่อนผมยังไม่เห็นเลย รุ่นพิเศษ หนึ่ง สาม เก้า โอเค อีกองค์หนึ่ง เนื้อทองทิพย์หน้ากากทองแดง หนึ่ง สาม เก้า นวะ หน้ากากทองทิพย์ หนึ่ง สาม เก้า โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อน เอาก้า